สวัสดีครับ วันนี้น้องชายก็มาแบ่งปัน นั่งพานบ้านคลองสองเหรียญนะครับเนี่ย ผิวเดิมเลยนะครับเนี่ยผิวหิ่งๆเลย แก่นวะนะครับ แล้วก็มีเนี่ยออกแดงๆนะครับ แดงเข้มเลย นี่สวยๆเลยวันนี้ คู่นี้น้องชายแบกเปิดอยู่ สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ สวยเดิมเลยนะครับเนี่ย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็เนี่ยครับด้านหลังเลยบ้านฟ้านะครับ เนี่ยบ้านฟ้าตรงนี้เลย นี่เดี๋ยวน้องชายมาให้ชมเหรียญแรกเนี่ย เหรียญแรกผิวออกหิ่งๆนะครับ แก่นวะนะครับ ของเดิมนะครับ น้องชายเปิดพาราแบ่งปันเลยครับสองเหรียญ สองพันสามร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ นั่งพานบ้านคลองนะครับ นี่ครับเหรียญแรก ผิวสวยๆเลย นี่ดูตำแหน่งตำแหน่ง จะจ่ายตังค์นะครับนะ ขีดได้วงนะครับประกันแท้ให้นะครับ นี่ นั่งพานบ้านของ เบสิกของเหรียญดูง่ายครับ ตรงนี้แล้วก็ดูเกลียวด้านข้างนะครับ ใบหน้าตึงนะครับชัดเจน มาชมเหรียญที่สองกัน ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับรวมส่งคุ้มมากเลยราคานี้อันนี้แดงแป๊ดเลยเนี่ย นะครับ ดู หาราคานี้ที่ไหนได้เนี่ย แดงแป๊ดๆเลย ออกรุ้งหน่อยๆนะครับเนี่ย ช่วงแรงๆเหรียญละพันห้าเลยนะครับพันห้า สองพัน นะครับ แต่น้องชายได้มาถูกน้องชายก็มาแบ่งปันประมาณนี้ครับ บวกพาราบางๆนะครับ นั่งพานบ้านของ ติดหนึ่งในสิบติดหนึ่งในยี่สิบเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อคูณนะครับนั่งพานบ้านคลอง กล่องเดิมครบนะครับเนี่ยกล่องน้องชายไม่ให้กล่องไม่ให้นะครับเนี่ย ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ โทรมาหาน้องชายก็ได้หรือจะไปบ้านฟ้าก็ได้นะครับบ้านฟ้าตามนี้เลย ถ้าเป็นทาง ติดต่อทางไอ้ TikTok ก็จะเป็น เต๋าพระเครื่องหนึ่งหกแปดนะครับ นะครับ วันนี้น้องชายก็ มาให้ชมสองเหรียญแค่นี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรมาหาน้องชายได้นะครับหรือไม่งั้นก็บ้านฟ้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมน้องชายนะครับขอบคุณมากครับ